สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะบีมค่ะ
โต๋นแตร์ครับ
อุ้มค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ไอทีน
iTeen รายการที่จะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวทั่วโลกครับ
ค่ะ
ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
ได้เวลาอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะในช่วงของ iDeaIDo นะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเราขอเลือกของที่เราจะไป congratulation บัณฑิตใหม่กันดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นเทศกาลของการรับปริญญานะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ชิ้นแรกนี้นะคะที่เห็นอยู่นี้เนี่ย คือการ์ดอวยพรยักษ์
ที่เก๋มาก
ข้างหลังเขียนได้ใช่ไหมอ๋อข้างหีลังเขียนอวยพ
ที่เก๋มาก น่เป็นการอวยพรบอกว่าเอ้ยขอแสดงความยินดีด้วยนะที่คุณจบปริญญาแล้วนะคะ
ร ค่ะ
ขอให้คุณมีความสุขแล้วก็มีความสดใสในวันพรุ่งนี้และวันต่อไป
ครับ อืม
เย
แต่ว่าความเก๋ของการ์ดเนี้ยนอกจากที่เราจะเขียนอวยพรด้านหลังได้แล้วนะคะ
้
เรายังสามารถเป็น prop ถ่ายรูปได้อีกด้วย
ใช่
อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวแต่ถ้าของอุ้มเนี่ยจะเห็นแต่ฟันหน้านะ
อะไรอย่างนี้ <laughs>
เฮ้ยชะนีนางนี้คือใคร
ใช่ไหม
อ๋อนางโผล่แต่ฟันหน้าอ๋อต้องเป็นอุ้มแน่ๆ
ถูกหลายๆคนเนี่ยคิดว่าการไปอวยพรอาจจะเป็นการ์ดเล็กๆสี่เหลี่ยม เรา
ใช่ครับ
ค่ะ
บอกว่าอันนั้นมัน out trend มันไม่ in trend เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาการ์ดเก๋ๆ
ใช่
congratulations เก๋ๆแบบนี้ แล้วก็แบบสามารถเป็น prop ถ่ายรูปได้ค่ะ
เก๋มากค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดแบบว่าดูเป็นการ์ดเป็นกระดาษเนี่ยดูแบบว่าไม่สนุกพอ
รักษายากรักษายากบาง
อืม
ไม่สนุกพออะไรอย่างนี้เราก็เป็น
คนแบบ
prop แบบกระบองลมกระบองลมธรรมดาก็ไม่น่ารัก
อืม
ก็เลยเอากระบองลมที่เขียนข้อความเด็ดๆโดนใจเอาไปให้
จบแล้ว
ครับ
บัณฑิตใหม่เช่นจบแล้วจ้าบัณฑิตป้ายแดงมีหลายสีให้เลือกสรร
ค่ะ
นี่แล้วก็แบบสามารถเชียร์สมมติว่ารุ่นน้องมาบูมอย่างเงี้ยเราก็
ครับ
ตีกันก็ได้ไง
ตีบัณฑิตตีบัณฑิต
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันไม่เจ็บน่ารักน่ารักสนุกสนุกนั่นเอง
ไม่เจ็บ
ค่ะ
นี่ค่ะ
นอกเหนือจากของที่พี่บีมเอามาอัปเดตนะคะด้านหลังของพวกเราทั้ง3คนนะคะก็เป็นของขวัญที่สามารถเอาไปมอบให้กับบัณฑิตใหม่ได้เป็นของขวัญที่เก๋ไก่สไลเดอร์ไม่ซ้ำแบบใครแน่นอน
ค่ะ ใช่ ถูก
เช่นเราเคยบอกไปแล้วว่าเวลาที่เราจะมอบของขวัญให้ใครเนี่ยถ้าเป็นดอกไม้มันเบื่อเป็นตุ๊กตามันเบื่อ
ค่ะ
ใช่
ใช่
เอาตุ๊กตาบวกดอกไม้เลยไหมเอ
อ่า
๊
ตุ๊กตาดอกไม้
ตุ๊กตาดอกไม้และที่สำคัญอยากให้ทีวีมีกลิ่นมากเลยอ่ะ
ทำไม
อืม
หอมนะ
จริงเหรอ
กลิ่นเปรี้ยวๆนี่ของใครครับ
ไม่ใช่
เอาของพี่อุ้มใช่ไหม
ใช่โตนดมไปที่ดอกไม้สิโตนจะมาตรงนี้ทำไม
อ๋อ
หอมจริงว่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหมมีกลิ่นหอมด้วยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีหลากหลาย
อ๋อ
น่ารักอ่ะ
ดีไซน์ให้ได้เลือกซื้อหลากหลายไซส์ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้านึกไม่ออกว่าจะไปซื้อของขวัญให้บัณฑิตใหม่ที่ไหนเนี่ยก็บอกได้เลยค่ะว่าไปหาได้ที่ B10 ทุกสาขาค่ะ
ขอบคุณของที่นำมาอัปเดตวันนี้นะครับจาก B-Trend ด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วไหนๆนะคะเราอัปเดตของแบบ congratulation บัณฑิตกันแล้วเนี่ยกิจกรรมที่เราอัปเดตทุกสัปดาห์ค่ะ
อืม ครับ
กับการไป big surprise เพื่อนที่เป็นบัณฑิตใหม่กับ กิจกรรมที่ชื่อว่า B Trend บัณฑิตขโมยซีนซี้ดป่วนไป congratulation เพื่อนของคุณถึงมหาวิทยาลัยกันเลยทีเดียวค่ะ
ขอบอกว่าเวลาที่เราไปเนี่ยมันเป็นอารมณ์นี้จริงๆ
ครับ
ใช่ไหม
เพราะพอไปถึงนี่จะต้อง ปวดแน่นอนวีดบึ้มเล่เล่เล่ฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยหมวกหลุดเลยอะอุตส่าห์
ใช่ วันนี้ได้เยอะไปนิดนึงนะ
ใช่กันน้องขอโทษด้วย
ครับ
กติกานะคะก็คือว่าเราเนี่ยจะไปสร้างความสนุก congratulation ให้กับเพื่อนๆที่เป็นบัณฑิตใหม่
อืม
ค่ะ
โดยโจทย์เนี่ยก็คือว่าให้คุณเนี่ยไปซื้อของขวัญช้อปปิ้งของที่จะเอาไปให้เขาเนี่ยที่ B Trend
ใช่
เสร็จปั๊บเนี่ยมาบอกใน Facebook ของเราที่ facebook.com/iteenclub ว่าของขวัญที่คุณเลือกซื้อเนี่ยทำไมคุณถึงจะเอาของชิ้นนี้ให้เพื่อน
ค่ะ มีความเก๋ยังไง
ครับ
เพราะ แล้วเพื่อนของคุณเนี่ยอยากจะ
เหตุผล
big surprise โดยการให้เราเนี่ยส่งแก๊งป่วนไปขโมยซีนกันไหม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดบอกว่าโอเคปั๊บเราก็จะแบบว่าถ้าเกิดของคุณคำตอบโดนใจนะหรือว่าแบบเหตุผลโดนใจโชะเราก็จะส่งแก๊งของเราเนี่ยไป
อืม
big surprise ในวันที่เพื่อนของคุณรับปริญญาจริงๆ
รับปริญญา
ครับ
รับรองว่าเด่นโดดเด้งเกินใครแน่นอนนอกจากของเก๋แล้ววิธีการให้ก็เก๋ไม่ซ้ำแบบใครแน่นอน ขโมยซีนซี่ปวดแน่นอนค่ะ
แก๊งเรานี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเซเลบนักร้องชื่อเสียงโด่งดังแค่ไหนเราก็จะเอาไปด้วย
ครับ
อย่ารอ่ลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นใคร
นี ใช่ค่ะเข้าไปดูรายละเอียดกิจกรรมต่างๆนี้ได้ที่ www.iteenktv.com หรือ Facebook ของเราก็ได้ที่
ค่ะ
facebook.com/iteenclub ค่ะ
ครับผมส่วนช่วงหน้า
ค่ะ
iSearch เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างครับพี่บีพี่อุ้มครับ
ของพี่บีมนี่นะคะเกทับขจรกิจเมื่อเสาร์ที่แล้ว
เออ
ยังไงเหรอ
เพราะว่าเขาเอาแบบเครื่องทำกาแฟเลิศๆมาอัปเดต
ครับ
ใช่
กลัวแพ้ก็เลยไป search เครื่องทำกาแฟที่เก๋กว่าอุ้มนิดหนึ่ง
ของอุ้มก็เป็นสินค้าที่ขายไอเดียเหมือนกันแต่เป็นไอศครีมอยากจะรู้ว่าเก๋กูดขนาดไหนติดตามชมได้ iSearch ช่วงหน้าค่ะ